ลงคลิปให้ดูยาวไปจ้า การเดินทางเนาะค่ะ ขึ้นไปเอาหินสามสี่เมืองเลยล่ะค่ะพี่น้อง พอดีหางานหินสามสี่ได้เนาะค่ะ เที่ยวหนึ่งคนละเที่ยวกับน้อง น้องได้หินฝุ่น แต่นุ่มได้หินสามสี่ คันมื้อใดบ่มีเนาะค่ะ ก็ตีเป่ากลับเมือมุกล่ะค่ะ ผ่านอำเภอวังสามหมอเด้อค่ะพี่น้อง กว่าจะมาฮอดโรงโม่ก็อีกไกลอยู่ดอกค่ะ รถก็หลายหลาย เป็นถนนสองเลนจ้ะ ทางข้างเพิ่นก็มีตั้งแต่รถสองฟากทางเนาะค่ะ อยู่ในอำเภอ ตัวอำเภอ ส่ำว่าปีหนึ่งขึ้นมาเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย ฮอดขวบพอดีเนาะค่ะ ที่นุ่มมาก็ได้ ถนนหนทางก็ดีเติบแล้วเด้อค่ะพี่น้องการสัญจรก็ง่ายเด้อค่ะ มาสมัยแต่กี้ก็ยังมีหลุมมีบ่อเนาะค่ะบัดนี้เพิ่นเฮ็ดถนนหนทางใหม่ก็เป็นตาเที่ยวของเพิ่นอยู่ค่ะ เอาไปจ้า การเดินทาง เดินทาง